บทที่หนึ่งร้อยสี่ อาหวังผมพาฮานฮานเข้าร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกันกับเพื่อนร่วมงาน พรุ่งนี้ผมจะพาฮานฮานไปสัมภาษณ์ที่บริษัท เฉินผิงรีบอธิบายให้หวังฉางเฟิงฟัง นายไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ฉันฟังหรอก ฉันไม่ต้องกังวลว่านายจะพาฮานฮานไปไหนหรือทำอะไร แม้ว่าเธอสองคนจะค้างคืนข้างนอก ฉันก็จะไม่พูดอะไรสักคำ หวังฉางเฟิงมองที่เฉินผิงด้วยความหมายอันลึกซึ้งในดวงตาของนาง เมื่อหวังฉางเฟิงกล้าพูดแบบนี้ออกมาจึงทำให้เฉินผิงทำอะไรไม่ถูก แม่คะแม่กำลังพูดถึงเรื่องอะไร หวังฮานฮานหน้าแดงและรีบดึงหวังฉางเฟิงออกไป หลังจากเดินได้สองก้าวหวังฮานฮานก็ไม่ลืมที่จะมองย้อนกลับมาที่เฉินผิง หลังจากเหตุการณ์ในวันนี้ความรักของหวังฮานฮานที่มีต่อเฉินผิงก็เพิ่มขึ้นมาก เช้าวันรุ่งขึ้น เฉินผิงพาหวังฮานฮานไปที่บริษัทด้วยกันแต่เมื่อถึงเวลาทำงานก็ไม่มีใคร มาทั้งคู่รอนานกว่าครึ่งชั่วโมงก็เห็นพนักงานมาทีละคน พวกเขาขอบตาดำคล้ำและดูเหมือนว่าเมื่อคืนนี้พวกเขาจะเล่นยันหว่าง จนมาทำงานเช้าไม่ได้ สำหรับชุยจือหยวนเฉินผิงรอจนถึงหลังสิบโมงถึงโผล่หัวมา เมื่อมาถึงออฟฟิศเขาก็หาวและชงชาให้ตัวเองทันทีที่เขานั่งลง ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณมาทำงานประสาอะไร เฉินผิงผลักประตูเข้าไปในออฟฟิศแล้วเปิดปากถามชุยจือหยวน บริษัทนี้เป็นของซูอีฉีดังนั้นจึงเป็นของเขาด้วย แน่นอนว่าเฉินผิงไม่พอใจที่คนเหล่านี้มาทำงานสาย ชุยจือหยวนตกใจผงะไปครู่หนึ่งจากนั้นก็ดึงสติกลับมาแล้วเขาก็พูดด้วยความโกรธ เวรแล้ว แม่งแกเป็นเจ้าของบริษัทหรือไง อย่าลืมว่าฉันเป็นผู้จัดการนะโว้ย ฮึมขณะที่ชุยจือหยวนกำลังตะโกนซุนเซียวเมิงก็เดินเข้ามาพร้อมกับหวังฮานฮาน คุณกำลังทำอะไรอยู่โกรธแต่เช้าเลยเหรอ เฉินผิงคนนี้ไม่รู้ว่าสวรรค์ทรงพลังแค่ไหน และเขายังสนใจเรื่องการมาสายของฉันด้วยซ้ำช่างเป็นเรื่องตลกสิ้นดี ชุยจือหยวนยกริมฝีปากขึ้น เฉินผิงงานของนายในวันนี้คือการได้รับใบทวงหนี้หนึ่งในสามของทีม ถ้านายไม่ทำงานล่วงเวลาจนถึงกลางคืนไม่มีทางสำเร็จ ชุยจือหยวนใช้ตำแหน่งของเขาทำให้เฉินผิงรู้สึกแย่และต้องการให้เฉินผิงรู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน เฉินผิงหัวเราะอย่างเย็นชาหันหลังกลับแล้วเดินออกไปไม่ต้องพูดถึงหนึ่งในสามของบิล เฉินผิงต้องการตามหนี้ทั้งหมดเขาไม่ชอบให้คนอื่นเป็นหนี้ตัวเอง เมื่อเฉินผิงออกไปข้างนอกซุนเซียวเมิงขอให้ชุยจือหยวนทำตามขั้นตอนการเข้าทำงานของหวังฮานฮาน และยังมอบหมายให้หวังฮานฮานอยู่ในทีมของเฉินผิงด้วย จะเห็นได้ว่าซุนเซียวเมิงถูกชะตาหวังฮานฮานมาก ในความเป็นจริงคนอย่างซุนเซียวเมิงไม่ได้เลวร้ายนัก แต่เธอมีอารมณ์แบบผู้ดีตีนแดงเล็กน้อย และเธอก็ดูถูกคนอื่นแต่จากทัศนคติของนางที่มีต่อหวังฮานฮาน จะเห็นได้ว่าซุนเซียวเมิงก็ไม่เลว หลังจากที่ชุยจือหยวนจัดการขั้นตอนเข้าทำงานของหวังฮานฮาน เสร็จแล้วเขาก็เอนกายบนเก้าอี้สำนักงานแล้วหลับไป เมื่อคืนพวกเขาเล่นกันจนถึงเช้า เมื่อกลับถึงบ้านพวกเขาก็ซักกางเกงที่เปียกฉี่ตัวเองแล้วเข้านอนได้สักครึ่งตื่น ขณะที่ชุยจือหยวนกำลังหลับปุ๋ยอยู่ซิงจอวินผู้ดูแลบริษัทก็เปิดประตูแล้วเดินเข้าไป เมื่อเห็นชุยจือหยวนกำลังหลับฝันหวานอยู่ ซิงจอวินก็ขมวดคิ้วทันที คุณไม่รู้หรือว่าต้องเคาะประตูก่อนจะเข้ามาในออฟฟิศ ชุยจือหยวนที่กำลังหลับอยู่ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงเปิดประตู และก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้นเขาก็คำรามด้วยความไม่พอใจ ในฝ่ายขายเขาเป็นราชาของที่นี่ไม่มีอะไรต้องกลัว หลังจากที่ชุยจือหยวนพูดจบเขาก็ไม่ได้ยินใครตอบเขาจึงลืมตาขึ้นและเห็นซิงจอวินมองมาที่ตนชุยจือหยวนกลัวมากจนตกจากเก้าอี้ในทันที ซิง คุณซิงคุณ คุณมาที่นี่ทำไม ชุยจือหยวนมีสีหน้าตื่นตระหนกซิงจอวินไม่ค่อยได้มาที่แผนกขาย ดังนั้นชุยจือหยวนจึงไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆวันนี้ซิงจอวินจึงมาที่นี่ ซิงจอวินเพียงจ้องมองไปที่ชุยจือหยวนแวบหนึ่งแทนที่จะดุแต่เขามองไปยังผู้คนที่ทำงานข้างนอกผ่านกระจกสำนักงาน และสายตาของซิงจอวินก็จ้องมองไปที่เฉินผิงคนเดียวเท่านั้น บทที่หนึ่งร้อยห้า ในขณะนี้หวังฮานฮานไปหาเฉินผิงเพื่ออะไรบางอย่างและพูดคุยกับเฉินผิงเข้าไปใกล้ๆด้วยท่าทางที่คุ้นเคยมากซิงจอวินขมวดคิ้วและพูดว่าผู้จัดการชุยผู้หญิงคนนี้คือใคร ชุยจือหยวนมองอย่างรวดเร็วและพบว่าซิงจอวินกำลังพูด เกี่ยวกับหวังฮานฮานจึงรีบพูดว่าประธานซิงนี่คือแฟนของเฉินผิงมีชื่อว่าหวังฮานฮานและเธอเพิ่งเข้าร่วมงานวันแรกครับ แฟนของเฉินผิงหรือซิงจอวินรู้สึกประหลาดใจ เมื่อเห็นการแสดงออกของซิงจอวินชุยจือหยวนก็ผงกศีรษะและพยักหน้าช้าๆใช่แล้วนั่นแฟนของเขาล่ะ ในไม่ช้าการเยาะเย้ยก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ประหลาดใจของซิงจอวินคุณมองหาโอกาสถ่ายภาพส่วนตัวของทั้งสองคนแล้วต้องแอบเอามาให้ฉัน เข้าใจแล้วครับชุยจือหยวนพยักหน้า และแล้วซิงจอวินจากไปอย่างมีความสุขในขณะที่ชุยจือหยวนดูงุนงงสับสนเขาไม่รู้ว่าเมื่อใดที่ซิงจอวินมีงานอดิเรกเช่นนี้ พี่เฉินในทีมของเราบอสเมืองเป็นหนี้มากที่สุดเขาเป็นหนี้เกือบหนึ่งล้านหยวนเป็นเวลาสองปีแล้วมีพนักงานขายหลายคนไปตามเก็บแต่ไม่ได้เลยพนักงานของเราถูกไล่ออกมา จางถงเจี้ยนพูดขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขาโดยชี้ไปที่ยอดค้างชำระในคอมพิวเตอร์ เฉินผิงดูเวลาแล้วพยักหน้าแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะไปตามเก็บหนี้มันตอนนี้คิดว่าขากลับมาไม่น่าจะส่งผลกระทบกับมื้อเที่ยงเรา เราสองคนเนี่ยนะไปเก็บหนี้ จางถงเจี้ยนพูดด้วยความประหลาดใจ แน่นอนจะต้องไปกันกี่คนเฉินผิงตกตะลึง พี่เฉินจางถงเจี้ยนกลัวและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยพี่เฉินฉันได้ยินมาว่าบอสเมืองเคยเป็นนักเลงมาก่อนแต่ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนแนวและเปิดบริษัทแล้วแต่เขายังมีลูกน้องเยอะเราไปกันแค่สองคนคงโดนกระทืบเละแน่ก่อนหน้านี้พวกเราไปตามนี่กี่คนก็โดนกระทืบกลับมาหมดได้ยินมาว่ามีพนักงานหญิงสาวไปด้วยก็ถูกทำจนท้อง นายกลัวเหรอเฉินผิงมองไปที่จางถงเจี้ยนถามอย่างจริงจังฉันจางถงเจี้ยนไม่รู้จะตอบอย่างไรเขากลัวมากใครจะไม่กลัวลูกค้าประเภทนี้ล่ะ งานประเภทนี้หากนายกลัวก็อย่าทำบางสิ่งบางอย่างหากนายยังไม่ได้ลองนายจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ หลังจากเฉินผิงพูดจบเขาพิมพ์ข้อมูลของบอสเมืองออกมาโดยตรงหยิบเอามันแล้วก็เดินออกไป พี่เฉินผิงเมื่อเห็นเฉินผิงจากไปหวังฮานฮานก็ไล่ตามเขาไป เธอรู้ว่าชุยจือหยวนมอบหมายงานให้เฉินผิงและเฉินผิงจะต้องไปตามหนี้ในเวลานี้ ดังนั้นหวังฮานฮานจึงวางแผนที่จะช่วยเฉินผิงในครั้งนี้ เฉินผิงเป็นคนใจร้อนไปหน่อยและหวังฮานฮานก็กลัวว่าเขาจะมีความขัดแย้งกับผู้อื่น คุณจะไปตามเก็บหนี้เหรอ หวังฮานฮานตามทันเฉินผิงแล้วถาม อืม เฉินผิงพยักหน้า ขอฉันดูหน่อย หวังฮานฮานหยิบข้อมูลในมือของเฉินผิงแล้วอ่าน ในเวลานี้ทั้งสองสนิทกันมากเหมือนกอดกันมันดูคลุมเครือมาก เมื่อเห็นสิ่งนี้ชุยจือหยวนในออฟฟิศก็รีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแอบถ่ายรูปแล้วส่งไปให้ซิงจอวิน พี่เฉินผิงฉันเกรงว่านี่จะกลายเป็นหนี้ศูนย์แล้ว อีกฝ่ายไม่ได้จ่ายคืนมาสองปีแล้ว แอละมันต้องจ่ายเยอะอีกด้วย หวังฮานฮานขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะดูข้อมูล นี่คือผลรวมหนี้ที่ใหญ่ที่สุดไม่ว่าจะยากแค่ไหนผมต้องลองดู เฉินผิงพูดพร้อมยิ้มเล็กน้อย เอาละฉันจะไปกับคุณ หวังฮานฮานพยักหน้า ผมไปคนเดียวได้คุณไม่จำเป็นต้องไปด้วย เฉินผิงโบกมืออย่างรวดเร็วแล้วพูด คุณใจร้อนเกินไปฉันควรไปกับคุณดีกว่าเพราะยังไงซะผู้หญิงเรามีข้อได้เปรียบในการขอเงิน หวังฮานฮานพูดแล้วคว้าแขนของเฉินผิงแล้วเดินออกไป เมื่อเห็นเช่นนี้ชุยจือหยวนก็ถ่ายรูปอีกสองสามภาพทันทีและส่งต่อให้ซิงจอวินอีกครั้ง หลังจากที่เฉินผิงกับหวังฮานฮานออกจากบริษัทจางถงเจี้ยนก็วิ่งตามหลังเฉินผิงไปและพูดว่าพี่เฉินผิงเราอยู่ในทีมเดียวกันฉันไม่สามารถดูคุณเสี่ยงด้วยตัวเองได้ถ้ายังไงอย่างเลวร้ายที่สุดเราก็จะโดนกระทืบไปด้วยกัน บทที่หนึ่งร้อยหกทวงหนี้ จางถงเจี้ยนคิดได้ดังนั้นเขาจึงวิ่งตามออกไปเมื่อเห็นว่าจางถงเจี้ยนกำลังมากับตัวเองบนใบหน้าเฉินผิงก็แสดงออกถึงความโล่งใจ เขาตบไหล่จางถงเจี้ยนแล้วพูดว่านายไม่ต้องกลัวมากับผมไม่มีใครกล้าเล่นงานเราหรอก จางถงเจี้ยนยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ที่เขาตัดสินใจจะไปกับเฉินผิงเพียงเพื่อรักษางานของเขาไว้เท่านั้นเพราะเขากับเฉินผิงอยู่ในทีมเดียวกันถ้าเฉินผิงไปคนเดียวจางถงเจี้ยนกลัวว่าเมื่อผู้บังคับบัญชารู้แล้วจะไล่เขาออก ในไม่ช้าเฉินผิงและคนอื่นๆก็มาถึงบริษัทของบอสเมืองตามที่อยู่ในข้อมูลบริษัทไม่ใหญ่เพียงสองชั้นและป้ายที่ประตูก็ดูเก่ามากแล้ว บริษัทนี้เจ๊งไปแล้วหรือเปล่ามีใครอยู่ในนั้นบ้างไหม หวังฮานฮานมองไปที่ป้ายที่ประตูแล้วพูดอย่างเป็นกังวล หากบริษัทเจ๊งและคนหนีหนี้ก้อนนี้ก็คือหนี้ศูนย์ เข้าไปดูสิหลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็เดินเข้าไปก่อน ทันทีที่ทั้งสามเดินเข้าไปในบริษัทก็ได้ยินเสียงตะโกนและการดื่มเหล้าและควันบุหรี่ก็คละคลุ้งเต็มอยู่ในห้องทำให้ผู้คนหายใจไม่ออก ในล็อบบี้ของบริษัทมีชายสวมเสื้อกั๊กและมีรอยสักเจ็ดหรือแปดคนกำลังสูบบุหรี่ดื่มเหล้าและตีดัมมี่และทุกคนดูเหมือนจะเมานิดๆมีตาสีแดง เมื่อเห็นฉากนี้จางถงเจี้ยนก็เสียใจทันทีและดึงแขนเสื้อของเฉินผิงเบาๆพี่เฉินไม่อย่างนั้นเราจะกลับมาอีกวันหลังดีไหม บริษัทหรือถ้ำโจรวะเนี่ย ในเมื่อเราอยู่ที่นี่ก็ต้องเจอเจ้านายเขาก่อนจะรีบออกไปทำไม เฉินผิงพูดอย่างไม่เห็นด้วย ในเวลานี้มีคนพบเฉินผิงและคนทั้งสามเขาจึงลุกขึ้นและเดินออกมา คุณสามคนมาทำอะไรที่นี่ เรามาจากบริษัทซินอี้ซื่อมาหาบอสเมิง เฉินผิงพูดเรียบๆ เก็บบิลรึ ชายคนนั้นรู้ทันทีว่าทำไมเฉินผิงและคนอื่นๆถึงมาที่นี่และเขาขมวดคิ้วเล็กน้อย พี่เหมิงไม่อยู่ที่นี่รีบออกไปซะอย่ารบกวนกับเกมไพ่ของเรา หลังจากพูดจบชายคนนั้นก็พร้อมจะกลับไป แต่เขาก้าวไปเพียงสองก้าวเท่านั้น คราวนี้เด็กสาวแต่งตัวมีเสน่ห์และแต่งหน้าเข้มลงมาจากชั้นสอง หญิงสาวอายุไม่มากนักเพียง สิบเจ็ด สิบแปด แต่เต็มไปด้วยรอยสักและดูหยาบคาย ไม่ต้องเดาก็รู้เธอได้สูญเสียความบริสุทธิ์ของหญิงสาวไปนานแล้ว เหลียงซีพี่เมืองบอกให้พวกเขาขึ้นไป หญิงสาวพูดกับชายร่างกำยำที่หยุดเฉินผิงและคนอื่นๆเมื่อกี้ ชายร่างกำยำพยักหน้า งั้นก็ขึ้นไปเลย หลังจากพูดจบชายร่างกำยำก็ไปเล่นไพ่โดยไม่หันกลับมามอง ในขณะที่หญิงสาวเหลือบมองไปที่หวังฮานฮานแวบหนึ่ง แล้วพูดว่า มากับฉันสิ เฉินผิงและทั้งสามตามหญิงสาวขึ้นไปชั้นบนทันใดนั้นจางถงเจี้ยนก็ตกใจมากจนตัวสั่นไปหมดและเกือบจะล้มลงเมื่อเขาขึ้นบันได ในเวลานี้ในสำนักงานบนชั้นสองบอสเมืองกำลังสูบบุหรี่ซิก้าโดยยกเท้าขึ้นค้างบนโต๊ะและฮัมเพลงเบาๆสบายๆมีกระดาษชำระจำนวนมากกระจัดกระจายอยู่บนพื้นสำนักงาน และมีกลิ่นของการเล่นสนุกคาวไปทั่วห้องและคุณไม่จำเป็นต้องเดาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ตอนนี้ ในไม่ช้าเด็กสาวก็พาเฉินผิงและคนอื่นๆเข้าไปในออฟฟิศบอสเมืองยังคงสูบบุหรี่ซิก้าแต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่หวังฮานฮานอยู่เสมอ ในแต่ละวันจิตใจของคนเราก็เปลี่ยนแปลงกันได้จริงไหม บอสเมืองถามอย่างไม่แยแส ใช่ เฉินผิงพยักหน้า เงินที่ฉันเป็นหนี้คุณฉันเตรียมไว้แล้ว ขณะที่เขาพูดบอสเมืองก็ขยิบตาและหญิงสาวที่พาเฉินผิงและคนอื่นๆขึ้นมาก็เปิดตู้เซฟข้างๆเธอทันทีอย่างรู้งาน เห็นธนบัตรวางอยู่ข้างในอย่างเรียบร้อย มากกว่าหนึ่งล้าน เมื่อเห็นว่าบอสเมืองตรงไปตรงมามากจางถงเจี้ยนและหวังฮานฮานก็รู้สึกตื่นเต้นทันที พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะเป็นไปอย่างราบรื่นเช่นนี้และบอสเมืองก็ไม่ได้ทุบตีคนที่มาเก็บหนี้และไม่จ่ายเงินคืนตามที่ร่ำลือกัน มีเพียงมุมปากของเฉินผิงที่ยกขึ้นเล็กน้อย เขารู้ว่าบอสเมืองไม่สามารถให้เงินพวกเขาได้อย่างง่ายดายแน่นอน บทที่หนึ่งร้อยเจ็ด หลังจากที่เปิดเผยมูลค่าธนบัตรแล้ว บอสเมืองก็ดึงเท้าลงจากโต๊ะมองที่หวังฮานฮานด้วยดวงตาหื่นกามแล้วพูดว่า ฉันไม่ชอบคุยกับผู้ชายนายสามารถรับเงินไปได้ถ้าต้องการ ส่วนผู้หญิงต้องอยู่ต่อนายสองคนออกไปฉันสัญญาว่าจะชดใช้หนี้ให้ หวังฮานฮานกลัวมากจนซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเฉินผิงทันที เมื่อเห็นท่าทางหวาดกลัวของหวังฮานฮานบอสเมืองก็ยิ่งมีอารมณ์พลางหัวเราะออกมาทันที แน่นอนว่าเป็นหนี้ก็ต้องชำระไฉนพูดเหมือนเรามาขอทาน เฉินผิงพูดอย่างเย็นชา อะไรวะ มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่หรือ บอสเมืองมองเฉินผิงเหมือนมองคนโง่ยังไงอย่างนั้น แกมาใหม่เหรอ เพื่อนร่วมงานของแกไม่ได้บอกถึงผลลัพธ์ที่ตามมาของการมาทวงหนี้ที่บริษัทของฉันหรอกเหรอ บอกแล้วแต่ผมไม่เชื่อ ก็เลยอยากลองแค่นั้น เฉินผิงพยักหน้านิ่งๆพลางกล่าว เฮ้อ หลังจากผ่านไปหลายปีนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับคนใจเด็ดเช่นนี้ ในเมื่อแกต้องการลองฉันจะให้สิทธิ์แกได้ลองเดี๋ยวนี้ สิ้นเสียงบอสเมิงก็ชกมาที่จมูกเฉินผิงทันที หวังฮันฮันอยู่ด้านหลังเฉินผิงและเมื่อนางเห็นบอสเมิงเคลื่อนไหวหล่อนก็ดึงเฉินผิงอย่างกังวลใจต้องการดึงเฉินผิงออกไปเพื่อไม่ให้โดนบอสเมิงทำร้าย ในขณะที่จางถงเจี้ยนถอยกลับไปสองก้าวอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวโดนลูกหลง แต่หวังฮันฮันล้มเหลวในการดึงเฉินผิง เฉินผิงมองไปที่บอสเมิงด้วยการเยาะเย้ยมุมปาก และเมื่อหมัดของบอสเมิงมาถึงเฉินผิงก็เคลื่อนไหวอย่างกระทันหันและคว้าหมัดของบอสเมิงโดยตรง ตามมาด้วยเสียงแตก บอสเมิงรู้สึกเพียงว่าหมัดของเขาถูกคีมหนีบไว้ จากนั้นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็เข้ามากระทบ ทำให้บอสเมิงกรีดร้องออกมาราวกับหมาโดนน้ำร้อนลวก เมื่อเห็นสิ่งนี้เด็กสาวที่พาเฉินผิงรวมทั้งสามขึ้นมา ก็หันหลังกลับและวิ่งออกไปเห็นได้ชัดว่ากำลังเรียกคนมาช่วย ถงเจี้ยนนายและฮานฮานรับเงินและจำเป็นต้องเพิ่มดอกเบี้ยอีกสักหน่อย ไปเอาเลย เฉินผิงควบคุมบอสเมิงและพูดกับจางถงเจี้ยน ทว่าจางถงเจี้ยนกลัวเกินกว่าจะเคลื่อนไหวได้ แต่หวังฮานฮานเหลือบมองที่เฉินผิง รีบไปที่ตู้เซฟและเริ่มหยิบเงินทันที ในไม่ช้าถุงก็เต็มไปด้วยเงินมากกว่าหนึ่งล้านหยวน และหวังฮานฮานก็พูดกับเฉินผิงอย่างกังวล พี่เฉินผิงเงินอยู่ในมือแล้วไปกันเถอะ หวังฮานฮานเพิ่งพูดจบก็มีเสียงฝีเท้าดังลั่นชายร่างกำยำที่มีรอยสักเจ็ดหรือแปดคนด้านล่างรีบวิ่งเข้ามาขวางประตูโดยตรง ไอ้หนูปล่อยพี่เมืองเดี๋ยวนี้ถ้าแกกล้าทำอะไรกับพี่เมืองแกตาย เมื่อเห็นว่าเฉินผิงกำลังควบคุมบอสเมือง เหลียงซีก็ตะโกนเสียงดัง บอกให้คนของแกหลีกทางไป เฉินผิงไม่สนใจเหลียงซีและออกแรงอีกเล็กน้อยและมือของบอสเมืองก็ส่งเสียงกระดูกแตกอีกครั้ง แกรก โอ้ย บอสเมืองเหงื่อออกท่วมตัวจากความเจ็บปวด แม้ว่าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสั่งเสียงดัง พวกแกออกไปให้พ้นทาง ทันใดนั้นทุกคนก็หลบออกไปให้พ้นทาง เฉินผิงพูดกับจางถงเจี้ยนและหวังฮานฮาน คุณสองคนรับเงินแล้วกลับไปที่บริษัทเดี๋ยวนี้ พี่เฉินผิงคุณ คุณจะไม่มากับเราเหรอ หวังฮานฮานถามอย่างสงสัย คุณไปก่อนแล้วผมจะตามไปทีหลัง เฉินผิงกล่าว หวังฮานฮานมองเฉินผิงด้วยความกังวลแต่จางถงเจี้ยนดึงนางออกไปโดยตรงแล้วพูดว่าเราไปกันเถอะการอยู่ที่นี่ก็มีแต่จะสร้างปัญหาให้กับพี่เฉินด้วย จางถงเจี้ยนดึงหวังฮานฮานแล้ววิ่งออกไปหลังจากที่ออกจากบริษัทหวังฮานฮานได้มอบเงินให้กับจางถงเจี้ยนและให้เขานำมันกลับไปที่บริษัทในขณะที่เธอรออยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนเฉินผิงยังไม่ได้ออกมาแน่นอนว่าเธอย่อมกังวล หลังจากที่จางถงเจี้ยนและหวังฮานฮานจากไปแล้วเฉินผิงก็ปล่อยบอสเมืองไป บอสเมืองผู้ถูกปล่อยตัวจู่ๆก็โกรธจัดไอ้สารเลว วันนี้ฉันต้องฆ่าแกให้ได้